เพราะว่าจะมีหลายเพลงเลยได้ยินมากูแบบแล้วคนก็จะแบบอุ้ยชอบหรือไม่ชอบแต่กูไม่เสพกูไม่สนเรื่องของมึงอะไรเงี้ยปิดเหมือนผมปิดความถี่นี้ไปเลยผมไม่รับ
อืม
ไม่รับ
ใช่อันนี้อาจจะแคบก็ได้นะ แต่มันต้องเป็นเพลง
save ตัวเองนะ
พูดง่ายว่ามันต้องเป็นเพลงที่แม่งไร้สาระจริงอ่ะ ไร้สาระในมุมผมนะอาจจะมีสาระกับ
มีความบันเทิงให้กับน้องๆ
น้องๆเพื่อนๆ ใช่ถ้าผมฟังว่า เพลงนี้แม่งไม่มีประโยชน์กับกูไม่ฟัง
บึบเลย
ไม่วิเคราะห์ไม่สนใจช่างมันเรื่องของมึงอะไรเงี้ย แอบไปดูยอดวิวหน่อยเฮียยอดวิวโคตรเยอะเลย
แล้วทำไงก็เลยกดฟัง
กูก็กดฟังดิอ๋อมันต้องอย่างนี้
อ๋อ
ไม่คือถ้าในการเสพในการฟังเพลงผมจะไม่ค่อยมี channel
แบบนั้น
ไปนั่งฟังเพลง
แต่แม่งมีเยอะจริงอ่ะ
มีเยอะทุกวันนี้มันมีเพลงแบบนี้เยอะ
มันได้ยินเรื่อยๆแหละว่า มันเป็นเพลงแบบนี้แล้วแม่งโคตรดังโคตรฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นไวรัลเขาอะนะพี่อะไรเงี้ย
มันต้องประกอบกันทั้งหมดนะ
ใช่
มันต้องตรงกับตัวเขาด้วยผมรู้สึกงั้นนะ คือไอเพลงแบบนั้น
ไม่ใช่ว่าทุกใครจะทำได้ทุกคนใช่ไหม
มันก็มีความพิเศษตรงที่ว่าไอเพลงแบบนั้นน่ะไม่ใช่ว่าจะให้ไอคนนี้มาเป็นแบบนี้แล้วมันได้นะมันต้องถูก
ถูกจริตของเขา
ถูกคนถูกจริตถูกจังหวะเวลาอะไรด้วย
ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีของเขาแต่มันอาจจะไม่ตรงกับจริตของบางคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลือกเสพกันไปได้
แต่ผมชอบตรงที่พี่พูดว่าเลือก ฟังในสิ่งที่ชอบถ้าไหนไม่ชอบก็จะไม่ไปยุ่ง
ใช่
ไม่ไปยุ่ง
อันนี้ดีมากเลยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งเขา
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
เราไม่ต้องวิจารณ์ด้วยอีกต่างหาก
ไม่ชอบมึงเอาความไม่ชอบไปพูดเรื่องของเขาอะ
อ๋อ
คือฟังแล้วไม่ชอบแล้วให้บอกอ๋อเพลงนี้มันก็ติไปหมดก็กูไม่ชอบอ่ะ
ก็ไม่ชอบแล้ว
มาถึงกูก็ไม่ชอบแล้ว
ไม่ดีว่ะไม่ชอบก็
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปวิเคราะห์
ไม่ชอบก็ไม่ฟังไม่ชอบก็ไม่ติ
ใช่
ให้เกียรติซึ่งกันและกันจบไป
ใช่ครับดีมากเลย
จบหล่อมากเลยอ่ะ เอาใหม่ได้ไหมถามพี่อีกที
ไม่
ให้แก้มือมีความคิดเห็นยังไงครับ
ไม่เหมือนเดิม
ก็
ไก่เพลงที่แบบเราไม่ชอบ
เวลาเจอเพลงอะไรที่ไม่ชอบผมไม่ฟังอะครับ
พี่มันลอกกัน
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้เป็นความอีโก้นะคือผมรู้สึกว่าผมมันไม่เป็นคนที่เรียกว่าไม่ได้มีอีโก้นะผมรู้สึกอย่างนั้นอาจจะมีบ้างแต่ว่า ในมุมที่ไม่เป็นละลานใครไม่ได้แบบ
ไม่ได้ไปประกาศตัว
ใช่ไม่ชอบอารมณ์นั้นเลยไม่ชอบอารมณ์ที่รู้สึกว่าคนมาแบบ
กูเก๋ากูอย่างงี้ใช่ไหม
คือไม่ชอบอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ทุกวันนี้ยังมีเวลาแบบ เฟ้นหา playlist ใหม่ๆอัลบั้มใหม่ๆฟังอยู่ไหมพี่
ลิชี่คอเซนปี1989กูฟังวนอยู่แค่เนี้ย ใหม่สุดของกูแล้วสตาร์ฟตัวเองไว้ตรงนั้นเลย
โอ้หยุดแล้วเหรอ
ส่วนใหญ่นี่สายเพลงใหม่
พี่เก่ง
ผมฟังบ้าง
แนะนำหน่อยพี่
ฟังบ้างหมายถึงว่าผม
อันนี้มาครบหมดเกาหลี
ผมจะฟังแบบว่าไปแบบอารมณ์ประมาณแบบอยากรู้ว่า top chart ของประเทศนั้นเป็นเพลงอะไร ฟังประมาณแบบเรียบเรียงยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็อันไหนที่น่าสนใจผมก็จะ เขาเรียกอะไรกด add playlist ไว้แล้วก็มาเปิดพี่โอ่งฟัง
เยี่ยมเยี่ยมพี่
พอผมฟัง
แต่ไม่ได้ฟังพี่โอ่งก็ไม่ได้ฟังทั้งเพลงเหมือนจะแบบว่าเฮ้ยตรงนี้แม่งเจ๋งเว้ย แค่บางช่วงบางอะไรใช่
อะไรอย่างเงี้ย